การใช้คำว่า 몇 ที่แปลว่ากี่หรือเท่าไหร่มีประโยคไหนบ้าง 몇 개예요? 몇 개예요? กี่อันคะ 몇 명이에요? 몇 명이에요? กี่คนคะ 몇 시예요? 몇 시예요? กี่โมงคะ 몇 층이에요? 몇 층이에요? อยู่ชั้นไหนคะ หรือมีกี่ชั้นคะ 몇 년도예요? 몇 년도예요? ปีที่เท่าไหร่คะ 몇 년생이에요? 몇 년생이에요? เกิดปีไหนคะ 몇 학년이에요? 몇 학년이에요? เรียนอยู่ชั้นไหนคะ